กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับ พี่น้องเคยติดตามอาจารย์ใด นะครับไว้ใจอาจารย์ใด นะครับ เชื่อถือ อาจารย์ใดให้พี่น้อง ติดตาม นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์งวดที่ผ่านมาแตกทุกสำนักพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับ จับคู่เข่าทั้งบนทั้งล่าง ก็มีพี่น้องนะครับบ่ธรรมดานะครับสำหรับแนวทาง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องจังใดก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันนะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปใส่วันที่กันจักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ เพิ่นเนี่ยสายแข็งอยู่แล้วนะครับแต่ละสำนักเนาะ วันที่สิบสองคือมื้อนี้พี่น้อง สองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนเข้าหรือหลุดพี่น้องแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ นะครับไผสิสูตรไผสิ เหนียวแน่นนะครับ สิบสองกันยานะครับสองห้าหกแปดเด้อ นะครับสิบสองกันยา สองห้าหกแปดนะครับ สายเพิ่นสายแข็งนะพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าลืม พ่อใจดี ที่เฮ็ดแนวทางมานะครับไว้ใจได้เชื่อใจได้พี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาชุดเต็ม นะครับลาวพัฒนาชุดเต็ม นะครับ ชุดเต็มแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาชุดเต็มปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของเพิ่นขั้นใจเข่านี่ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปู่อุดรปู่ซีหนึ่งปู่สอนนี่พี่น้องให้พี่น้องติดตามไว้ นะครับอย่าลืมพี่น้อง แนวทางของเพิ่นเก่งเด้ เพิ่นค้ำเป้าบ่ถือพี่น้องกันเพิ่นค้ำเป้าถือผู้ใดล่ะยาวเลยพี่น้อง วิ่งบนล่าง นี่เป็นงวดที่สองของเพิ่น พี่น้องงวดแรกแตกทั้งบนทั้งล่างก็มี นะครับ นะครับวิ่งบนล่างของ ปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะ ปู่อุดรวิ่งบนล่าง หนึ่ง กับแปดพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่เด้อ พี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อขัดกะพานเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดนะพี่น้องนะ นะครับบ่มีผู้ใดรู้ใดทราบใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนะครับ ว่าแนวทาง สิเข้า แท้แน่นอนบ่มีพี่น้องนะครับเป็นแค่สูตรแค่คำนวณเด้อ นะครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังพี่น้องก็พิจารณานะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ มักอาจารย์ใด ติดตามอาจารย์ใดให้พี่น้องติดตาม นะครับแล้วก็ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์แม่นบ่ติดตามก็กดไลค์กดแชร์นั่นไม่ได้พี่น้องเด้อ นะครับให้กำลังใจจักหน่อย บ่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอาจเฮาสิได้พึ่งพาอาศัยกันพี่น้อง ไม่วันไหนก็วันหนึ่งเด้อสิได้พึ่งพาอาศัยกันพี่น้องนะครับ คนเราเนาะ อยู่ร่วมกันพี่น้องนะครับเนาะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ นั่นแหละครับบุญนะครับ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้พี่น้อง บุญนั่นที่ทรงเฮาซอยเฮาพี่น้อง นะครับเนาะเห็นแก่ตัว อยากได้แต่ของคนอื่นนั่นสิกับบ่แม่นพี่น้องนะครับคำว่าบุญเนี่ยต้องแบ่งปันน้ำใจ อย่างใดอย่างหนึ่ง พี่น้องนะครับน้ำใจนะดีที่สุดพี่น้อง นะครับเนาะน้ำใจดีที่สุดนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งย้อนหลังของปู่อุดรกันจักน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่คือย้อนหลังของปู่อุดรงวดที่ผ่านมาของวันที่สิบพี่น้อง วันที่สิบกันยาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดเต็มปู่อุดรพี่น้อง วิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้าพี่น้อง จับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่พี่น้องเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่พี่น้องแนวทางออกอย่างพี่น้อง หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าพี่น้อง มาเลขวิ่งมาทั้งซองเลยพี่น้องสี่เด้งเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่สี่เด้งพี่น้อง แนวทางออกหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เก้า สี่เด้งเต็มเต็มพี่น้อง เป็นจังซี่พี่น้องสิกล้าปากล้าปล่อยอยู่บ่พี่น้อง นะครับ แนวทางดีๆแบบนี้พี่น้องทั้งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับ มอบให้พี่ให้น้อง มอบทุกกำลังใจ นะครับมอบสิ่งดีๆให้พี่ให้น้องพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้โชคขอให้มานมื้อแลงนี้ สองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับ อ่ะไปเบิ่งปู่อุดรจับคู่เลยพี่น้อง ปู่อุดรนะพี่น้องเนาะ ปู่อุดรจับคู่พี่น้อง แปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับมาเบิ่งชุดที่สอง ชุดที่สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่งเก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรนะพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นจัดให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อยงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสองบนล่างเลยนะพี่น้องเด้อ วันนี้สิเป็นจังได นะครับให้พี่น้องพิจารณา ผู้เคยเข้า ก็สิบ่เข้าอีกบ่พี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นเก่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางเพิ่นโอเคอยู่เด้อ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดเด้อ วันที่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดเต็มปู่อุดร วิ่งบนล่างหนึ่งกับแปดได้พี่น้อง จับคู่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้าพี่น้อง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเก้าพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่อุดรกันหลายๆได้พี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ปู่สู่คนพี่น้องความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มีเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ